ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดอัจเชวะกิจมาตปัง โกยัญญามารณังสุเวนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาควรรีบทำความดีในวันนี้เสียทีเดียวใครจะรู้ได้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้เราทั้งหลายจักผัดเพี้ยนด้วยมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ไม่ได้เลย ภัยของสัตว์ที่เกิดกำเนิดแล้วไม่คลาดแคล้วความตายได้ดอกหนาถึงอายุหมื่นพันนานเวลาต้องหลับตาตายดิ้นสิ้นทุกรายดังผลไม้สุกหอมที่งอมจัดต้องสลัดตกร่วงทุกพวงผลภัยของสัตว์ที่เกิดมาทั่วสากลหนีไม่พ้นความตายสักรายเดียวสามสิบห้านาทีที่อาตมาเทศมาฝากคุณโยมทุกคนทุกท่านพาไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันคำวาจาไหนที่อาตมาพูดไปแล้ว